สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 18 ธันวาคม 2556 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,239.80 มีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,248.10 และย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,227.30 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,229.60 อ่อนตัวลงประมาณ 10.48 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกมีการอ่อนตัวลงประมาณ 1% ในการซื้อขายของตลาดวันอังคาร ขณะที่นักลงทุนมีการลดสถานะหรือขายทองคำออกมาเพื่อลดความเสี่ยง จากการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะชะลอมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจลง แต่อย่างไรก็ตามตลาดยังได้รับแรงหนุนระหว่างวันจากความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจของเยอรมนีในเดือนธันวาคม เพิ่มมากขึ้นสู่ระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนเมษายนของปี 2549 ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณว่าเยอรมนีมีการขยายตัวอย่างแข็งแกร่งในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ โดยศูนย์วิจัยเศรษฐกิจของยุโรป หรือว่า ZEW ซึ่งตั้งอยู่ในเยอรมนีมีการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นของนักลงทุน และนักวิเคราะห์ในเยอรมนีที่มีต่อสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจอีก 6 เดือนข้างหน้า มีการปรับตัวขึ้นอยู่ที่ระดับ 62.0 ซึ่งเพิ่มขึ้นจากระดับ 54.6 ในเดือนพฤศจิกายน สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR ขายทองคำออกมา 2.085 ตัน มีการถือครองทองคำณระดับ 816.819 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares มีการถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ 1139.78 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 19.87 อ่อนตัวลง 0.07 ตลาดน้ำมันดิบเบรนท์ปิดตลาดไปณระดับ 108.87 อ่อนตัวลง 0.88 สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.3766 มีการแข็งค่าขึ้น 0.0006 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 80.03 มีการอ่อนตัวลง 0.04 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังถูกกดดันจากการที่วุฒิสภาเล็งลงมติผ่านงบประมาณสหรัฐในวันนี้ หลังผ่านโหวตรอบแรกเมื่อวานนี้ ข้อตกลงงบประมาณของสหรัฐระยะเวลา 2 ปี ซึ่งจะทำให้มีการยกเลิกการตัดลดงบประมาณรายจ่ายโดยอัตโนมัติบางรายนั้น ได้ผ่านความเห็นชอบจากวุฒิสภาแล้วในการลงมติรอบแรกเมื่อวานนี้ ทั้งนี้วุฒิสภาได้ลงมติด้วยคะแนนเสียง 67 ต่อ 33 เพื่อจำกัดการอภิปราย และเดินหน้ามาตรการในงบประมาณดังกล่าว แม้ว่าจะมีการคัดค้านจากพรรครีพับลิกันที่ไม่เห็นด้วยกับการเพิ่มรายจ่ายของรัฐบาล ทั้งนี้คาดว่าวุฒิสภาสมาชิกพรรคเดโมแครตครองเสียงข้างมาก 55 ต่อ 45 เสียงนั้น จะลงมติรอบสุดท้ายต่อร่างงบประมาณดังกล่าวอย่างเร็วที่สุดในวันนี้ หลังจากสภาผู้แทนราษฎรอนุมัติร่างงบประมาณนี้ด้วยคะแนนเสียงท่วมท้นในสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบจำกัดเช่นกัน เพื่อรอดูผลการประชุมเฟด ตลาดหุ้นสหรัฐปิดปรับตัวลงเล็กน้อยด้วยนักลงทุนลังเลที่จะลงทุนล็อตใหญ่ ก่อนที่จะรู้ผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในสัปดาห์นี้ ซึ่งอาจจะชี้ถึงกำหนดการที่เฟดจะมีการปรับลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดลบ 9.31 จุด หรือว่า 0.06% S&P 500 ปิดปรับตัวลด 5.54 จุด หรือว่า 0.31% NASDAQ ลดลง 5.84 จุด หรือว่า 0.14% คณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของเฟดจะออกแถลงการณ์ในวันพุธหลังจากเสร็จสิ้นการประชุม โดยข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งในช่วงที่ผ่านมา เพิ่มโอกาสที่จะทำให้เฟดมีการปรับลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจลง ทั้งนี้ดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI ของสหรัฐทรงตัวในเดือนพฤศจิกายน และยอดขาดดุลบัญชีเดินสะพัดในไตรมาส 3 ของสหรัฐ อยู่ที่ระดับต่ำสุดในรอบ 4 ปี ขณะที่การส่งออกและรายได้จากต่างประเทศมีการขยับตัวเพิ่มขึ้น ที่ราคาน้ำมันมีการปรับตัวลดลงเช่นเดียวกัน เพื่อรอดูท่าทีการประชุมของเฟดในวันนี้ ราคาน้ำมันดิบปรับตัวลดลง โดยตลาดรอดูผลการประชุม FOMC ในคืนวันพุธว่าสหรัฐจะมีการลดวงเงินอัดฉีด 8.5 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนหรือไม่ อย่างไรก็ตามราคาน้ำมันดิบยังลดลงไม่มากนัก เนื่องจากมีความต้องการน้ำมันดิบถึง 3 ล้านบาร์เรลเพื่อใช้ในการเติมท่อส่งคีสโตน เชื่อมต่อกับเมืองคุชซิ่ง รัฐโอคลาโฮมาในโรงกลั่นน้ำมันแถบอาร์เธอร์ รัฐเท็กซัส ซึ่งกำลังเริ่มดำเนินการในวันที่ 22 มกราคม โดยคาดว่ากำลังการส่งของท่อนี้จะอยู่ที่ระดับ 700,000 บาร์เรลต่อวัน สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,220 1,210 และ 1,196 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,240 1,250 และ 1,260 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำในวันนี้คาดว่าจะมีการแกว่งตัวไม่กว้างมากนัก โดยอาจจะรอข่าวการประชุมของเฟดในช่วงกลางคืน กรอบราคาที่สำคัญจะอยู่ระหว่าง 1,220 ถึง 1,250 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หากทะลุกรอบด้านใดด้านหนึ่งจะเกิดแรง follow sell หรือ follow buy ตามมาอย่างรวดเร็ว ซึ่งหากทะลุกรอบด้านบน แนวต้านถัดไปจะอยู่ที่ระดับ 1,260 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ขณะที่ทะลุกรอบด้านล่างแนวรับถัดไปจะอยู่ที่ระดับ 1,210 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แนะนำระยะสั้น หากราคาสามารถยืนเหนือโซนแนวรับระดับ 1,220 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้อย่างแข็งแกร่งอาจเสี่ยงเปิดสถานะซื้อ โดยลดพอร์ตลงหากราคาหลุดระดับ 1,200 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่หากรับความเสี่ยงได้ไม่มากนัก อาจจะชะลอการลงทุนเพื่อรอดูการตั้งฐานของราคาอีกครั้งสำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ